9 คุณธรรมพื้นฐานของคนดี จัดทำโดย กลุ่มคนดีมีศิลธรรม ข้อที่ 1 ขยัน มีความตั้งใจเพียรพยายาม ทำหน้าที่การงานอย่างจริงจัง มีความพยายามไม่ท้อถอย กล้าเผชิญอุปสรรค รักงานที่ทำ ตั้งใจทำหน้าที่อย่างจริงจัง ข้อที่ 2 ประหยัด ดำเนินชีวิตความเป็นอยู่อย่างเรียบง่าย รู้จักฐานะการเงินของตนเอง คิดก่อนใช้ คิดก่อนซื้อ ข้อที่ 3 ซื่อสัตย์ มีความประพฤติตรงทั้งต่อเวลาและต่อหน้าที่ ต่อวิชาชีพ มีความจริง ปลอดความรู้สึกลำเอียง หรืออคติ ไม่ใช้เล่ห์กลคดโกงทั้งทางตรงและทางอ้อม รู้จักหน้าที่ของตนเอง ข้อที่ 4 มีวินัย ปฏิบัติตนในขอบเขตของสังคม โดยที่ตนเองยินดีที่จะปฏิบัติอย่างเต็มใจ ยึดมั่นในระเบียบแบบแผนทั้งต่อตนเองและสังคม ข้อที่ 5 สุภาพ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนตามสถานภาพและกาลเทศะ
สวัสดีครับ
มีสัมมาคารวะเรียบร้อย ไม่ก้าวร้าวรุนแรง วาจาและท่าทางมีมารยาทดีงาม
สวัสดีครับ
วางตนเหมาะสมตามวัฒนธรรมไทย
สวัสดีครับ
ข้อที่ 6 สะอาด รักษาร่างกายที่อยู่อาศัยและสิ่งแวดล้อมได้อย่างถูกต้องตามสุขลักษณะ ฝึกฝนจิตใจให้ไม่ขุ่นมัว มีความแจ่มใสอยู่เสมอ ข้อที่ 7 ความสามัคคี เปิดใจกว้าง รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น รู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เพื่อให้การงานสำเร็จลุล่วง สามารถแก้ไขปัญหาและขจัดความขัดแย้งได้ เป็นผู้มีเหตุผล ยอมรับความแตกต่าง ความหลากหลายทางวัฒนธรรม ความคิด ความเชื่อ พร้อมที่จะปรับตัวเพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติ และอย่างสมานฉันท์ ข้อที่ 8 มีน้ำใจ เป็นผู้ให้และผู้อาสาช่วยเหลือสังคม รู้จักแบ่งปันเสียสละความสุขของตน เพื่อทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น เห็นอกเห็นใจ เห็นคุณค่า มีความเอื้ออาทรเอาใจใส่ ข้อที่ 9 กตัญญู ปฏิบัติตนเห็นคุณค่าแห่งการกระทำดี หรืออุปการคุณของผู้มีพระคุณ เช่น พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ครูอาจารย์ หรือผู้อื่น